แวะมาดู สักหน่อย เผื่อเชือก จะคล้องขารัดขา กินยาก กินยากกันเพลินเลย เดี๋ยวถ้าประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมง ค่อยมาหาน้ำให้ กิน ตรงนี้มันมีสระ สระอยู่ เอาน้ำในสระนี่แหละที่มองเห็นเนี่ยต้นไผ่เยอะกอไผ่เยอะต้นไม้เยอะๆเนี่ย โอ้นี่นกอะไรอะ นกกระยางเหรอ สีขาวๆเดียว กินเพลินเลย นู่นสงกรานต์อยู่มุมโน่น ตัวเล็ก <laughs> ตั้งชื่อให้สงกรานต์ เกิดสิบสอง เมษา นี่ก็มา ถางหญ้าให้ เตียนแล้ว เถียงน้าน้อย <laughs> ที่นี่เขาเรียกเถียงน้าน้อย เป็นไง หือ ทองแดง ร้อนไหมลูก ร้อนบ่ร้อนบ่ เดี๋ยวสักเที่ยงเที่ยงบ่ายโมงเดี๋ยวมาเอาน้ำให้กินเด้อ อยู่นี่กันไปก่อนเด้อ เดี๋ยวแม่เข้าไปหุงหาทำกับข้าวก่อน กินข้าวแล้วเดี๋ยวออกมาหา ลมแรงนะ โอ้ยดู หนอพัด ยอดต้นไม้ อ่อนไหวไปตามลม ชวนชมชวนดู สวยยามละมอง ทองแดงเอ้ยลูกๆเอ้ยแม่กลับก่อนเด้อ อยากกินน้ำเย็นๆ เดี๋ยวมาหาเดี๋ยวมาหา บ่ายโมงกว่าๆเลย บ่ายโมงกว่าๆเดี๋ยวมาเอาน้ำให้กิน สวยจริงๆเลย ไอ้ต้นยูคาเนี่ยพอถูกลมพัด โยก ไปโยกมา สวย เกิดมาจนแก่จนเฒ่าเนี่ย เพิ่งเจอ สถานที่ ต้นไม้เยอะบรรยากาศดี ที่จริงบ้านเอ่อแม่ย่าเนี่ย อยู่จังหวัดมหาสารคามอะเนาะ มัน ไม่ใช่จะมีต้นไม้เยอะแยะอย่างนี้นะ แล้วดูดูเหมือน เอ่อคนบ้านๆที่นู่นอ่ะ เขาจะไม่ค่อยขยันเหมือนคนที่นี่ เพราะตามท้องไร่ทุ่งนา จะไม่มีไร่อ้อยไร่มันอย่างนี้ไง นี่มีสารพัด เดี๋ยวทำนาออกนา ทำไร่ ไร่อ้อยไร่มันไร่แตงโม ไร่มันก็คือมันสำปะหลังนั่นแหละ ตลอดทั้งปี บางบ้านมีที่อยู่สิบไร่ เดี๋ยวเออ ทำแตงโม ออกแตงโมแล้วก็ เออบางบ้านก็ทำแตงโมต่อ แต่บางบ้านก็ไม่ทำแตงโมต่อ เก็บแตงโมขายแล้วก็ปลูกมันต่อ ต่อเนื่องอ่ะ ประมาณเนี้ย แล้วแต่ อันไหนแพงก็ทำอันนั้นนะเนาะ ฤดูกาลแตงโมแพงก็ทำแตงโม พอมันสำปะหลัง แพงก็ทำมันสำปะหลังไง เนี่ย เขามีรายได้ทั้งปี หมุนเวียนเนี่ย ไหนจะ สวนครัวอีกไง ไม่ค่อยได้ซื้อกันหรอก แล้วเงินทองมันจะไปไหนอ่ะ เขาก็เก็บฝากธนาคาร <laughs> นี่ไง กิ่งคู่ใจ ป๊อปป๊อป ตั้งชื่อให้ <laughs> ป๊อปป๊อป เก่งคู่ใจ ไอ้ที่เห็น แขวนแขวนอยู่นะ เชือกนะ เวลามีผักก็มัดนี่เนี่ยร้อยเป็นพวง ขับไปดิ ขาย ตามหมู่บ้านนะ ไม่ค่อยเหนื่อยเหมือนแต่ก่อนแล้วล่ะ ก่อนนั้นเหนื่อย ก็วิดีโอนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ ก็ กราบขอบพระคุณ พี่ๆ ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ โอ้เสียงอะไร โอ้ อันนี้เขาเรียก เต๊กเต๊ก <laughs> มาแล้ว รถ รถไถเต๊กเต๊ก รถไถนานี่แหละ แต่เขามีเอ่อสลี่พ่วงไง เนี่ย จะไม่ชมว่า คนเอ่อบ้านๆชนบทขยันได้ไงเนี่ย ขยันมากเลย ไปใส่มาพ่อ โอ้มาอันไปอันหาอันพ่อท้องบางมาไปคุยเล่นกับเพิ่น แล้วมาแวะเบิ่งอันน้องงัวนี่แหม <laughs>